สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน วันนี้อาจารย์ปู่จะมาแสดงธรรม เรื่องความรู้สึกที่ปราศจากสมมุติ สมมุติเนี่ยเป็นตัวที่ สภาวะที่ เราท่านทั้งหลายเนี่ย ติดกันอยู่ในสมมุตินี่แหละทั้งนั้นเลย ถึงสภาวะวิมุตติไม่ได้ ก็เพราะสมมุติ และความคิดไปตามสมมุติ แต่ความรู้สึกเฉยๆความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้น มันไม่มีสมมุติ ทีนี้ เราจะเข้าใจยังไง จะทำความเข้าใจให้ได้ว่า สมมุติมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย เราใช้สมมุติ ไปตามสมมุติโดยที่เราไม่รู้เลยว่าอันนี้เป็นสมมุติ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าสมมุติเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งเราคิดว่าที่เราสื่อสารกัน เราพูดกันเป็นภาษาพูดภาษาเขียน ความหมายที่สื่อสารกัน อันนี้เป็นของจริงเป็นความจริง แต่จริงๆแล้วอันเนี้ย คือสิ่งที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่ เป็นสิ่งที่มนุษย์ คิดขึ้นแล้วก็สมมติขึ้นเป็นภาษา เพื่อจะมาสื่อสารกันให้เข้าใจ ในเรื่องต่างๆของชีวิต อย่างที่อาจารย์ปู่เคย โพสต์ไว้หลายหลายโพสต์แล้วในเรื่องของสมมุติมีอะไรบ้าง ก็มี เป็นตัว ภาษาสมมุติ ก็คือภาษาพูดภาษาเขียนของมนุษย์ในโลกเนี่ยทั้งหมด แล้วก็ ภาษาเนี้ย รวมเป็นคำเป็นประโยค เพื่อจะเอามาบัญญัติ คือเอาไปเรียกชื่อให้ค่าสิ่งต่างๆที่เราจะเอามาใช้งานกัน เพราะถ้าไม่มีภาษาไปเรียกชื่อไปให้ค่า เราก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ ทำความเข้าใจกันได้ว่าอันนี้คืออะไร เช่นว่าอันนี้คือแก้วน้ำ อันนี้คือแก้วน้ำ นะถ้าเราไม่เรียกว่าแก้วน้ำ เวลาเราจะใช้ให้คนหยิบหรือเราจะไปหยิบ จะไปซื้อ เราก็จะว่านี่ จะซื้ออะไร ซื้ออะไรบางอย่างก็ไม่ได้ มันต้องเรียกชื่อไว้ว่านี่คือแก้วน้ำซึ่งคำว่าแก้วน้ำนั้น อยู่ที่ไหน อยู่ที่คำพูดใช่ไหม ตัวแก้วน้ำเขาไม่ได้เรียกตัวเขาเองว่าแก้วน้ำ คำว่าแก้วน้ำอยู่ที่คำพูดและคำพูดนี้เกิดมาจากไหนเกิดมาจากความคิด ความคิดปรุงแต่งตั้งชื่อว่าแก้วน้ำก็มาเรียกสิ่งนี้ ว่าแก้วน้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นแก้วน้ำนี่มันเป็นชื่อสมมุติที่เรียก แต่ตัวเขาเขาเองนั้นมันไม่ได้เป็นอะไร จะเรียกว่าเป็นสมมุติว่าสักตวธาตุก็ได้เป็นธาตุดินน้ำลมไฟที่ปรากฏอยู่ ปรากฏให้จิตได้รับรู้สิ่งนี้ นี่คือการเอาสมมุติภาษา ไปบัญญัติหรือว่าเรียกชื่อคำว่าบัญญัติคือไปตั้งชื่อ ไปตั้งชื่อว่าสิ่งนี้ เรียกว่าอะไรนะแล้วเราก็ใช้งานกัน อพอจะเรียก อ้าวเอาน้ำมาสักแก้วสิอ่าเราก็ ไอ้แม้แต่ในตัวในแก้วเนี่ย ที่ว่าเป็นน้ำเนี่ย เราก็เรียกชื่อสมมุติเหมือนกัน ทั้งๆที่เขาก็เป็นสักแต่ว่าอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเราไม่เรียกชื่อ มันก็แยกกันไม่ออกว่าไอ้นี่คือน้ำ ไอ้นี่คือดิน ไอ้นี่คือลมซึ่งมันจะแยกเป็นชื่อๆเรียกทั้ง ความแท้จริงแล้วทั้งสิ่งต่างๆที่จิตไปสัมผัสรับรู้นั้น มันก็เป็นสักแต่ว่าอะไรบางอย่างหรือเป็นสักวธาตุที่มันไหลเวียนอยู่ แต่ถ้าเราไม่เอาสมมุติภาษาไปบัญญัติเรียกชื่อ เราก็ไม่เข้าใจกัน นี่คือการใช้สมมุติแต่การใช้นี้แล้วเราก็ใช้แล้วก็จบไป เมื่อใช้จบไปเราก็ไม่ยึดถือแต่ทีนี้ทำไมคนถึงยึดถือเพราะคนหลงไปว่า ไอ้คำสมมุติที่ไปเรียกชื่อเนี้ยมันมีอยู่จริงๆอันนี้แหละงงมาก ท่านจะไม่สามารถเข้าใจได้เลยในจุดนี้ คิดว่าไอ้ชื่อสมมุติเนี่ยคือมันจริงพอเรียกแก้วน้ำไอ้สิ่งเนี้ยเป็นแก้วน้ำเลย ท่านก็จะงงว่าถ้า อาจารย์บอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่เรียกมะละกอได้ไหม หยิบมะละกอมาหน่อยได้ไหมก็ได้เหมือนกันเพราะมันเป็นชื่อสมมุติ แต่ท่านก็จะบอกว่าไม่ใช่นี่มันแก้วน้ำเพราะท่านไปยึดเอาในภาษาสมมุติที่มันบัญญัติเรียกชื่อไปแล้ว อันนี้แหละเป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจกันได้ ทำทำไมเราถึง เข้าถึงกันยากหรือทำความเข้าใจกันยาก เพราะว่าการไปหลงยึดคือไม่เข้าใจไปหลงยึดเอาสมมุติว่ามีตัวตนจริง นี่เรื่องยากที่สุดเลยอันนี้ นะ แล้วเราก็ออกจากสมมุตินี้ไม่ได้ เมื่อออกจากสมมุติไม่ได้ ก็เจอสภาวะธรรมที่แท้จริงไม่ได้ เพราะธรรม ที่แท้จริงที่เป็น หนึ่งเดียวนั้นไร้สมมุติ ไร้ความคิด ไร้ตัวตน แต่เมื่อไหร่ที่เราคิด และคิดใช้สมมุติมันก็จะบังสภาวะ จะบังสภาพที่เป็นจริง นะ สมมุติ เกิดจากความคิดสมมุติเป็นภาษาต่างๆที่มนุษย์คิดขึ้นมา แล้วเอามาเรียกชื่อสิ่งต่างๆซึ่งมีเยอะมากในโลกนี้ ทุกอย่างนี่เสื้อผ้า นี่เป็นเสื้อนี่เป็นกางเกง นี่เป็นผมนี่เป็นหนวดเราเรียกกันนี่เป็นหน้าเป็นตาเป็นจมูกเป็นหูเป็นปาก เป็นร่างกายเป็นมนุษย์แม้แต่ตัวมนุษย์เองนี่ก็เป็นสมมุติ ทีนี้พออย่างนี้เราจะงงแล้วอ้าวสมมุติได้ไงอันเนี้ยฉันจับต้องได้อยู่ จับที่มือนี่เราเรียกว่ามือ แต่ถ้าเราดูว่ามือเนี่ยมันเป็นมือจริงไหม มือบอกไหมว่าเป็นมือมือก็ไม่ได้บอกว่าเป็นมือนะ ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ มือไม่ได้บอกว่าเป็นมือมือไม่ได้พูดเมื่อเราพูดเอาว่าเป็นมือก็เป็นมืออยู่ในคำพูดเมื่อเราคิด ก็เป็นมืออยู่ในความคิดและเมื่อพูดออกมาก็เป็นมืออยู่ที่คำพูด เห็นไหมมันอยู่ตรงไหน เมื่อเราบอกว่านี่เป็นร่างกายเราร่างกายเรานี้ก็อยู่ที่ปากและอยู่ที่ความคิด ร่างกายเขา ร่างกายเขา ก็อยู่ที่ปากและความคิดของเรา มันเกิดมาจากความคิดปรุงแต่งก่อนเมื่อความคิดปรุงแต่งเกิด ก็คิดไปตามสมมุติภาษาที่คิดไว้ แล้วก็เอาไปเรียกชื่อให้ค่า เรียกชื่อให้ค่าแล้ว ก็มาใช้งานกัน ที่เราติดทีนี้เราติดอะไรติด สมมุติที่ใช้งานว่าเป็นจริง ไอ้นี่แหละ ยากมากๆที่เราจะแยกแยะเข้าใจออกมาได้ปู่ถึงโพสต์เมื่อเช้าว่า เราต้องปอกเปลือกสมมุติออกให้ได้ก่อน เพราะเปลือกสมมุตินี่มันเหนียวแน่นเปรียบเหมือนลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าวที่มันมีเปลือกข้างนอกนี่แข็งมากเหนียวมากนั่นคือตัวสมมุติที่เราจะทะลุเข้าไปเอาน้ำมะพร้าวมา ยากมาก เราต้องปอกเปลือกนี่เสียก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องสมมุตินะ เราไม่สามารถที่จะไปเอาเรื่องน้ำมะพร้าวมาดื่มได้หรือเอาเนื้อมะพร้าวมาคั้นกะทิได้ เพราะติดอยู่ที่สมมุตินั่นแหละ แต่ก็ต้องการแสดงธรรมก็ต้องใช้สมมุติ มาอธิบายสมมุติ และใช้ความคิด ไปตามสมมุติ มาอธิบายสมมุติเพื่อให้เข้าใจสมมุติ เขาเรียกใช้ความคิดเพื่อให้รู้เรื่องความคิด และเมื่อรู้เรื่องสมมุติและรู้เรื่องความคิดแล้ว เราก็จะไปตระหนักรู้ถึง จิต ที่ไร้ความคิดและไร้สมมุติ แต่เราต้อง ข้ามด่านไอ้เปลือกนี้ไปก่อน ถ้าสลายเปลือกได้ เปลือกที่มันเป็นตัวห่อหุ้มที่เราหลงอยู่นี้ได้ เราก็จะไปเจอความคิด เมื่อเข้าใจเราอ๋อสมมุติมันเป็นสิ่งที่เราเอามา ตั้งชื่อเรามาคิดร่วมกันว่าจะ ตกลงร่วมกันว่าจะใช้แบบนี้แหละมาเรียกว่าแก้วนี่เราตกลงร่วมกันเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่คนคิดขึ้นและก็มาตกลงร่วมกัน ยินยอมพร้อมใจกันว่าต้องมาใช้สิ่งนี้มาเรียกชื่อสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสมมุติ เมื่อเราเข้าใจสมมุติแล้วเราก็ไม่ยึดถือมันเพราะมันแค่ใช้ แต่คนที่ยังยึดถืออยู่เพราะว่า ความคิดเป็นตัว กระตุ้นขึ้นมาว่า ต้องอย่างนี้แล้วเราไปยึดชื่ออันนี้ เรียกว่าแก้วนี้ยังพอได้อยู่ไม่ค่อยยึดเท่าไหร่แต่ถ้าเรียกว่าตัวฉันนี่ โอ้นี่เต็มเลยยึดเข้าไปเต็มแล้ว ตัวฉันนี่คือตัวฉันจริงๆ เอาก็จับต้องได้อยู่จับต้องได้อยู่นี้คือสักแต่ว่าธาตุสิ่งที่ถูกจิตรู้ ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูได้กลิ่นด้วยจมูกได้รสทางลิ้นสัมผัสได้ด้วยกายเนี่ย มันเป็น สิ่งที่ถูกจิตรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็น สิ่งต่างๆที่เหมือนกันหมดแหละ อันเดียวกันทั้งหมด เป็นสักแต่ว่าธาตุทั้งหมด และสักแต่ว่าธาตุนี้จิตไปรับรู้แค่นั้นเองภาษาธรรมเรียกว่ารูป จิตไปรับรู้รูป แต่เมื่อเราหลงอยู่ในสมมุติที่ไปสวมทับให้ค่า สมมุติที่จิตคิดขึ้นมา ที่ความคิดคิดขึ้นมา ตั้งชื่อให้ค่าไปสวมทับ เรียกว่าแก้ว เรียกว่าร่างกายเรียกว่าตาเรียกว่าจมูกเรียกว่าปาก เรียกว่าผมเรียกว่าเสื้อ คือเอาความ สมมุติเนี่ยไปตั้งชื่อสวมทับไว้ห่อหุ้มไว้ห่อหุ้มไว้ แต่เมื่อเราไม่เข้าใจว่าสมมุติเนี้ยมันเป็นแค่ เรื่อง ชั่วคราว ใช้งานชั่วคราวไปสวมทับ เราก็คิดว่ามันเป็นจริงเป็นจริงอยู่ในสมมุติเนี่ยเป็นจริงอยู่ เฮ้ยมันจริงๆนี่หว่าเนี่ยเรียกแก้วจริงนี่ มันก็ติดอยู่อย่างนี้ เขาเรียกติดแล้วทีนี้ติดสมมุติติดโลกโลกทั้งหลายนี้คือสมมุติมาเรียกชื่อทั้งสิ้น ไอ้ตัวยากที่สุดคือร่างกายเนี่ยแหละที่ลอกออกไปไม่ได้ เพราะว่า พอเรียก เกิดมาปั๊บเรียกเป็นคน คนตั้งชื่อนายกนายขอนายแดงนายเขียวนายดำพอเรียกชื่อแล้วสมมุติอันนั้นเป็นชื่อก็ไปยึดติดอยู่กับตัวนั่นแหละ นึกว่าอันเดียวกัน นึกว่าไอ้สภาพ ธรรมที่เป็นดินน้ำลมไฟเนี่ย ร่างกายเนี่ยไปเป็นดินน้ำลมไฟ ที่ ปรากฏก่อตัวขึ้น แต่พอไปตั้งชื่อเอาสมมุติไปใส่เข้าไป เราก็ไปยึดถือในสมมุตินั้น แล้วคิดว่าสิ่งนี้คือเหมือนชื่อสมมุติที่เรียกจริงๆไอ้นี่แหละเรื่องยากที่เข้าใจไม่ได้ นึกว่าไอ้นี่มันเป็นจริงมันเป็นตัวจริงอ้าวตัวจริงนี่เคลื่อนไหวอยู่นี่ พูดอยู่ได้นี่กินข้าวได้นี่นอนได้นี่นี่ของจริง นั่นแหละมันของจริงโลกมันก็เกิดตายเกิดตายอยู่เวียนว่ายอยู่เพราะไปยึดถือของจริงที่มันไม่เที่ยง แต่ว่าถ้าร่างกายนี้เป็นของเราจริงๆเราควบคุมได้ไหมต้องควบคุมได้ใช่ไหม ถ้าร่างกายนี้เป็นจริงเป็นชื่อนายกจริง เราต้องควบคุมได้ว่า ต้องไม่หิวเพราะหิวกินเยอะเหลือเกินวันละสามมื้อ ต้องไม่ง่วง ต้องไม่ปวดต้องไม่เมื่อย ต้องอยู่ยงคงกระพัน นะต้องเป็นอมตะ ไม่ตายเพราะไม่มีใครอยากตายใช่ป่ะอยากตายกันไหมไม่อยากตาย อยากหิวไหมไม่อยากหิวอยากร้อนหนาวไหมไม่อยากร้อนหนาว ไม่อยาก อยากให้มันสมบูรณ์อยู่ยงคงกระพันไม่เจ็บไม่ป่วยยิ่งเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อยากกันทั้งสิ้น ควบคุมได้ไหม ถ้าเป็นของเราจริงเราควบคุมได้ แต่นี่ควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ต้องยอมรับว่านี่มันไม่ใช่เป็นตัวตนของเราจริง มันเป็นสักแต่ว่าที่ธาตุมันรวมตัวก่อตัวขึ้นรวมตัวปรากฏของมันเอง มันเกิดขึ้นของมันเองแล้วมันก็ดับของมันเอง เป็นปรากฏการณ์เป็นกระบวนการของธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งจิตและกายที่มาผสมรวมกัน เป็นชีวิต แล้วก็ เดินเหินด้วยความคิดที่เป็นผู้สั่งการ กระทำอะไรความคิดก็สั่งการความคิดก็ไม่ใช่ตัวตนเราเขาสั่งการ สั่งการให้ร่างกายเดินร่างกายหิวร่างกายทำโน่นทำนี่ เมื่อความคิดสั่งการ ก็มีตัวตนขึ้นมาที่จะทำนั่นทำนี่ แล้วเขาก็หยุดของเขาไปเองเช่นเนี่ยเคลื่อนเคลื่อนไหวมือเนี้ยเคลื่อนไป หยุดไป อย่างนี้ก็เขาก็ ความคิดก็สั่งการนะแต่สั่งการแล้วเขาก็ดับของเขาไปเองเพื่อความคิดดับแต่ความคิดนั้นมันละเอียด ละเอียดจนขณะเราเห็นไม่ได้ และเราหลงในสมมุติหลงในความคิด อันนี้พูดโดยองค์รวมคร่าวๆนะเราอาจจะงงว่า อะไรมันเยอะแยะจริงธรรมะมันไม่เยอะแยะหรอก มันเป็นหลงไป ยึดถือในสิ่งที่ มันไม่ได้มีอยู่ว่ามันมีอยู่ ขณะหนึ่ง ถ้ารู้ทันความคิดขณะหนึ่งความคิดดับ เราก็แจ้ง ในรู้ ก็ไม่หลง ก็อยู่ในว่าง ที่เป็นรู้ ซึ่งพูดไปก็เป็นความคิดนะอันนี้ไม่ใช่รู้แล้วเป็นความคิดนี่ขณะที่อาจารย์พูดเนี่ยก็มาจากความคิด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ นะซึ่งก็จะงงอีกตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องการแสดงธรรมคือยากต้องที่ยากต้องแสดงให้เห็นเรื่องสมมุติ อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่า นี่คือสมมุติ แต่สิ่งที่ไม่มีสมมุตินี่จะต้องอธิบายตรงนี้ตั้งใจฟัง เมื่อกี้ที่พูด สมมุติเอามาสวมทับสิ่งนี้ แต่สิ่งที่เราจะต้องตระหนักรู้คือสภาวะที่ไม่มีสมมุติ คืออย่างนี้ ถ้าเราพูดนี่เป็นสมมุติแต่ถ้าเรา เคลื่อนทำเฉยๆอย่างนี้ สมมุติว่าเราจับมือจับแก้ว จับแก้วชาอยู่นี่ ขณะที่จับเนี่ยแล้วเราไม่พูดนะ รู้สึกอยู่ รู้สึกอยู่ว่ามันอุ่นๆและแข็งๆนี่คือสภาวะธรรมที่ไร้สมมุติ นี่เป็นอาการของจิต นี่คือเป็นของจริง ที่ไม่มีสมมุติ แต่ว่าเมื่อพูดว่ามันแข็งและร้อนนี่ก็คือสมมุตินะ แต่สิ่งที่เป็นจริงคืออาการที่เราไปจับเนี่ย จับแล้วรู้ว่า รู้สึกรู้สึกอย่างนั้นอะแต่ถ้าภาษาไปใส่ก็รู้สึกว่าร้อนรู้สึกว่าแข็งอันนี้เป็นสภาวะ ที่เป็น สภาวะจริงๆไม่มีสมมุติไม่มีความคิดนี่แหละสภาวะธรรมคืออันนี้ นะ แต่สภาวะนี้เป็นอาการที่จิตรับรู้นะ ยังไม่ใช่เป็นตัวจิตที่บริสุทธิ์เป็นอาการที่จิตรับรู้ได้สัมผัสได้คือจิตเข้าไปรับรู้ทาง ร่างกายทางมือ นะแต่เนี้ย สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือว่า ให้เรา เข้าใจสิ่งเนี้ยตระหนักรู้สิ่งเนี้ยตระหนักรู้อาการอย่างเงี้ย จับปุ๊บอ่ะก็แค่เนี้ยแค่รู้แค่เนี้ย รู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้รู้เฉยๆแค่นี้ นะรู้เฉยๆแค่นี้ก็เป็นสภาวะ อยู่กับตรงนี้แหละ ตาไปเห็นรูปก็แค่รู้ หูไปได้ยินเสียงก็แค่รู้ นะ แต่นั่นมันมันมันยากนิดสำหรับหูไปกระทบเสียงตาไปกระทบรูปเนี่ยมันมันละเอียดมันยากแต่ถ้าเอามือไปสัมผัสเพราะฉะนั้นการ รู้สึกสัมผัสทางกายนี่มันจะเห็นสภาวะง่ายกว่า นะเราจับอะไรต่างๆเนี่ยทุกเรื่อง เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างว่าเราจับแก้วน้ำแก้วชาที่มันร้อน เนี่ย ถ้าไม่พูด เมื่อไม่พูดเราก็อยู่ในสภาวะและก็ไร้คิดนะ แต่ถ้าเราอยู่ในสภาวะในการสัมผัสรับรู้อันนี้ความคิดเกิดเราก็ต้องรู้ทันความคิดนะ พอจะเข้าใจไหมครับตรงนี้ มันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ก็ง่ายแต่ก็ยาก ยากก็เหมือนง่ายง่ายก็เหมือนยากเมื่อพูดมันก็ยาก ถ้าไม่พูดมันง่ายนะเพราะฉะนั้นสภาวะนี้ก็คือไม่ต้องพูดหรอก การที่จะให้ถึงธรรมนั้นก็คือว่าไม่ต้องพูดแต่ให้รู้ความคิด รู้ความคิดเมื่อพูดเมื่อไหร่นะความคิดมัน เกิดขึ้นและให้พูดคิดเพื่อจะพูด เมื่อเราไม่พูดเราเดินเรานั่งเรายืน เราเข้าห้องน้ำถ่ายแปรงฟัน ล้างหน้าล้างถ้วยล้างจานทำงานการทำงานบ้านต่างๆเนี่ย เราสัมผัสรับรู้ทางกาย สัมผัสรับรู้ทางตา ทางทวารทั้งห้านี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย สัมผัสรับรู้ไปแค่นั้นเอง แค่สัมผัสรับรู้ โดยไม่ต้องพูดและไม่ต้องคิดสมมุติก็ไม่มี นะมันไร้สมมุติละไร้สมมุติก็อยู่กับความเป็นจริงนะ ทำแค่นี้ นี่คือพูดเรื่องสภาวะ ที่ไร้สมมุติ ก็แค่สัมผัสรับรู้ รับรู้อะไรไม่ต้องไป คือไม่ต้องไปคิดพอคิดมันก็จะเป็นเรื่องของการความเรื่องความคิดปรุงแต่งที่จะไปตามสมมุติอีกคือรับรู้นี่มันไร้ความคิดก็ไม่ต้องคิดว่ามันรู้อะไรมันแค่สัมผัสว่ารู้อย่างนั้นอย่างนั้น ที่บอกว่ารู้อะไรบางอย่างที่ปู่พูดเสมอว่ารู้อะไรบางอย่างแค่นั้นแหละ นะ แล้วไม่ต้องไปสนใจมันนะเมื่อสัมผัสรับรู้แล้วก็จบนะ อย่าไปติดมันอีกเช่นว่า เราฝึกสติ การเดินการนั่งการยกมือการรับรู้เนี่ยแต่เราไปติดอาการเราอย่าไปติดอาการ เราแค่รู้รู้แล้วก็ผ่านไป จับแก้วปุ๊บรู้ว่าแข็งว่าร้อนก็ผ่านไปก็จบอย่าไปติดอาการอย่าไปยกแล้วก็ดูอยู่ ยกแล้วรู้อยู่ เคลื่อนไหวแล้วรู้อยู่ที่มันก็ไปติดอาการอาการของจิตเนี่ยมันยังไม่ใช่จิตมันแค่อาการ อย่าไปติดแค่อาการอย่างนี้เราแค่รู้แค่รู้แค่รู้แล้วผ่านแค่รู้แค่รู้แล้วผ่าน แค่รู้แค่รู้แล้วผ่าน นะเออแค่นั้นเองแค่นั้นเอง เมื่อแค่รู้นั้น รู้นี้มันก็ไม่มีตัวตนนะว่าจะอยู่ตรงไหนแต่มันรู้ด้วยตัวรู้เอง รู้ด้วยตัวรู้เองนี้มันปราศจาก ตัวตนแล้ว ปราศจากเราเขาแล้วนะ ปราศจากการยึดถือแล้วรู้แค่รู้เองเนี่ย แล้วไม่ต้องไปค้นหา รู้เนี่ยมันง่ายมากเรานั่งอยู่เรารู้เราจับแก้วนี่เรารู้สึกนะ มองไปอะไรก็รู้ว่ามองไปแค่นั้นเอง นะแค่นั้นแหละ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอพูด ย่อๆสั้นๆโดยรวมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วอาจารย์จะ พูดในคลิปต่อไปในเรื่องที่ต้องขยายความในเรื่องสมมุติและความคิดนี้ให้ฟังต่อไปอีกข้างหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ